ข่าวดีจ้าเคาะแล้วครม.อนุมัติเยียวยาอสมอสสทุกท่าน ห้าร้อยบาทนาน สาม เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน หกสิบสี่ นี้สวัสดีค่ะกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอสมอสสทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และในวันนี้นะคะทางช่องก็มาแจ้งข่าวสารนะคะ สิทธิประโยชน์จากทางรัฐบาลเช่นเคยค่ะ สำหรับข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็เป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องนักรบเสื้อเทาของเรานะคะ อสมอสสทุกท่านนะคะ ครม.ก็อนุมัติแล้วนะคะสำหรับการจ่ายเงินเยียวยานะคะ ห้าร้อย บาทนาน สาม เดือนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งทางช่องนะคะก็มาอัปเดตข่าวสารให้ท่านฟังในทุกๆวันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังข่าวสารกันเลยค่ะอสมเฮได้เงินเยียวยาค่าเสี่ยงภัย สาม เดือนเป็นด่านหน้าคัดกรองโควิด สิบเก้า ครม.อนุมัติจ่ายเงินชดเชยเยียวยาให้อสมอสสทุกท่าน จำนวน สาม เดือนหลังทำด่านหน้าคัดกรองโควิด สิบเก้า สั่งสธ.เร่งฉีดวัคซีนให้ทุกคนในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติอนุมัติโครงการเยียวยาค่าตอบแทนและค่าเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อโควิด สิบเก้า ในชุมชนของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขทั้งนี้เพื่อเป็นการจ่ายค่าทดแทนเสี่ยงภัยให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.ระยะเวลาการจ่าย สาม เดือนตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้ หกสิบสี่ ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมทั้งเห็นควรให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งพิจารณาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ครอบคลุมอสมและอสสทุกราย เพื่อลดความเสี่ยงในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ จะมีการหารือกันอีกครั้งนะคะ ว่าจะจ่ายเงินให้กับอสมอสส ผ่านช่องทางไหนค่ะ ทางคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ก็โพสต์บนเพจ Facebook เช่นกันนะคะว่ายินดีด้วยจ้าพี่ๆอสมอสสที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติเงินให้สามเดือนเดือนละห้าร้อยบาท ปฏิบัติหน้าที่ช่วยป้องกันโควิด มีผลตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมเร่งฉีดวัคซีนให้อสมและอสส ด่านหน้าทุกจังหวัด และนี่นะคะก็เป็นข่าวที่ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับการจ่ายเงินให้กับอสมและอสสทุกท่านนะคะ เดือนละห้าร้อยบาทนานสามเดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ามีข้อมูลคืบหน้าอย่างไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ ทางช่องนะคะจะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบทั่วกันค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ